The world on this day.
แนวความคิดที่จะจัดหาเรือดำน้ำมาเป็นกำลังรบของราชนาวีไทยนั้นมีมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม แต่ติดขัดด้วยงบประมาณเป็นปัจจัยสำคัญจึงไม่สามารถจัดหาเรือดำน้ำตามที่คิดไว้ได้แต่ก็สามารถมาเป็นความจริงได้หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองคือในปลายพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สภาผู้แทนราษฎรได้อนุมัติพระราชบัญญัติบำรุงกำลังทหารเรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ให้กองทัพเรือจัดการบำรุงกำลังทางเรือให้เสร็จภายในเวลา หก ปีใช้งบประมาณทั้งสิ้น สิบแปด ล้านบาทโดยกองทัพเรือได้กำหนดความต้องการเรือดำน้ำไว้ หก ลำประมาณราคาไว้ลำละ สองจุดสาม ล้านบาทและต้องการในขั้นแรก สาม ลำกองทัพเรือได้เรียกประกวดราคาสร้างเรือดำน้ำในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด มีตัวแทนของบริษัทชาติต่างๆเสนอราคารวม หก ประเทศราคาที่เสนอมีทั้งสร้าง สาม ลำและสร้าง สี่ ลำบริษัทมิตซูบิชิของญี่ปุ่นเสนอราคาต่ำที่สุดก็คือเรือดำน้ำขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ ตันมีปืนใหญ่และลูกปืนมีท่อตอร์ปิโดไม่มีลูกตอร์ปิโดสร้าง สาม ลำราคาลำละ แปดแสนสองหมื่น บาทราชนาวีไทยจึงตกลงสร้างที่ญี่ปุ่นและได้ส่งนายทหารสัญญาบัตรและประทวนไปศึกษาการใช้เรือดำน้ำในญี่ปุ่นโดยจักรพรรดินาวีญี่ปุ่นจัดครูและเรือฝึกให้ทั้งนี้ต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นก่อนชั่วระยะเวลาหนึ่งเรือดำน้ำสี่ลำนี้ต่อมาได้รับพระราชทานนามว่ามัจฉานุวิรุณสินสมุทรและพลายชุมพลเรือคู่แรกคือมัจฉานุและวิรุณได้สร้างเสร็จและส่งมอบให้ราชนาวีไทยในวันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จึงได้ถือเอาวันที่ สี่ กันยายนเป็นวันเรือดำน้ำต่อมาจนทุกวันนี้นี่เอง
The world on this day.
เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
This is the independence concept of Thai Post newspaper.